ไปแล้วเอาละครับเรามาดูกันครับ14 ปีหญิงรอบคัดเลือกฮีทที่1ครับ เรามาดูว่าจะเป็นอย่างไรครับโอ้โหมาเลยครับสำหรับม่วงไข่พิทยาคมครับ ม่วงไข่เอาแต่ว่านี่ครับวันชิ้นเอาจะทำอย่างไรครับวันชิ้น ไปแล้วครับ เอาละครับวันชิ้นโอ้โหนำไกลครับ ตามด้วยม่วงไข่แล้วก็ลองกวางครับ เอาส่งให้กับไม้ที่3ยังคงเป็นวันชิ้นครับ โอ้ไปไกลเลยครับ ไปแล้วโอ้เอาแล้วไม้สุดท้ายครับ จะม้วนเดียวจบหรือเปล่าครับวันชิ้น เอาละครับตามมาด้วยนารีรัตน์ครับเอานารีรัตน์มาจากไหนครับโอ้โหนารีรัตน์ มาจากไหนครับโอ้อยู่ดีๆมาที่2เลยครับโอ้โหเอาละครับ แต่ที่3โอ้ไม่น่ามีปัญหาครับสำหรับ วันชิ้นนารีรัตน์ครับและก็ที่3เป็นนี่ครับ ม่วงไข่พิทยาคมนะครับ ก็สรุปนะครับที่1เป็น โรงเรียนวชิรวิทยาครับ ที่2นารีรัตน์ที่3เป็นม่วงไข่พิทยาคมเข้าเส้นชัยไปครับ
นี่เช็ด ครับ อย่าเพิ่งไป ทำความสะอาดตัวเอง เอาผ้านี่ หนึ่งผืน เออเอาเช็ดชู่ มาน้อยเอาเช็ดชู่เช็ด ตั้งแต่หัวจนท้ายเลยช่วยกันผู้หญิงแล้วค่อยไป ใส่รองเท้าตัวไหน
ไปครับ4โรงเรียนครับมาดูกัน เอาละครับ4 คูณ 100ครับ ดูจังหวะการส่งไม้ครับจะเป็นอย่างไร นี่ครับตอนนี้ลองวิทยากับบวกโป่งครับสูสีกันอยู่ครับเอาลีอะไรตามมาเอาวัดสีดอกสู้ๆครับ ไปครับตอนนี้ เอาละครับลีอะไรเอา ไล่จี้มาแล้วครับตอนนี้ครับเอา แสไปที่2ครับ มาครับ นี่ครับ เอา เรียอะไรเอาจะแซงลองแล้วครับตอนนี้ครับเรียอะไรจะแซงลองครับ เอาแล้วไม้สุดท้ายวัดที่ไม้สุดท้ายครับไปแล้วครับโอ้โหเรียอะไรไปแล้วครับโอ้โห นี่ครับไปเลยครับเรียอะไรตามด้วยรองวิทย์แล้วก็ น่าจะเป็นบวกโป่งนะครับนี่ครับโอ้โห ไม่น่ามีปัญหาครับสำหรับเรียอะไรแล้วก็เข้าเส้นชัยไปสำหรับเรียอะไรตามด้วยรองวิทยาและก็บวกโป่งครับ เอาสู้หน่อยวัดสีดอกครับสู้หน่อยสู้หน่อยนี่นะครับ จะไม่ผิดนี่โรงเรียนวัดสีดอกครับอยู่ที่สูงเม่นนะครับ